สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับก็อยู่ในซีรีส์ Chain Conveyor Series นะครับ ซึ่งก็เป็น อี พี ศูนย์สาม แล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนบทที่สามนะครับ นั่นก็คือการ selection procedure นะครับ selection procedure นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นหัวข้อเอาไว้ก่อนนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับก็จะเป็น หัวข้อย่อยก็คือ Chain Selection นะครับ มันจะมีขั้นตอนการเลือกนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า procedure นะครับ เนี่ย procedure นะ นะ อ่า มันมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือว่า อ่าผมจะเขียนเป็น flow chart เลยก็ได้นะครับ เป็น flow chart นะ เป็นขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก่อนก็คือ ตรวจสอบสเปคของ convey นะครับ ตรวจสอบก่อนนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า identify นะฮะ identify spec of conveyor นะครับ conveyor นะครับ อันที่สองนะครับก็คือ type นะครับ type of conveyor นะ อันที่สามนะครับก็คือ chain spec นะครับ chain spec อ่า อันที่สี่นะครับ ก็คือ roller type นะฮะ อ่า อันที่ห้านะครับ ขั้นตอนที่ห้าเนี่ยก็คือ chain pitch นะฮะ อันนี้ตัว I นะครับเนี่ย ขั้นตอนต่อต่อมานะครับก็คือ number of sprocket teeth นะฮะ Number of sprocket teeth นะ ก็คือจำนวนฟันนะ ของของ sprocket ที่ขับโซ่นะครับ Chain pitch ก็คือระยะจาก จุดหมุนถึงจุดหมุนของโซ่นะเรียกว่า chain pitch นะเนี่ย roller type นะครับก็มี sliding roller นะหรือว่า rolling roller นะครับหรือว่า roller หลายแบบนะครับ bushing roller อะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลงลึกกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือ attachment type นะครับ Attachment เนี่ยนะครับก็คือตัวปีกโซ่นะครับชนิดของปีกโซ่นะฮะ เช่นโซ่ชนิดหนึ่งนะครับมีลักษณะปีกเป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้เป็นเป็นข้อต่อนะครับข้อต่อโซ่ อีกชนิดหนึ่งถ้ามองจาก top view ก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า มี sprocket เอ่อมีมี attachment ติดเข้ามานะครับเชื่อมมาไว้นะฮะอ่า ก็ประมาณนี้นะ attachment นะครับอ่าข้อแปดนะครับขั้นตอนที่แปดก็คือ ขั้นตอนที่สำคัญนะครับนั่นก็คือการ calculate tension นะฮะ อ่า calculate tension เพื่อ อ่าเพื่ออะไรนะอันเนี้ยสำคัญนะครับ การคำนวณนะครับส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยนะฮะเราอาจจะไม่เจอเราอาจจะไม่เคยสังเกตข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดแต่ว่าเราจะมา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเจอกัน ข้อแปดเนี่ยสำคัญนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกเราจะเจอกันนะครับ พวกเราจะจะมาคำนวณกันเลยนะครับโดยที่ไม่ อาจจะ ไม่รู้ว่าต้องใช้โซ่เบอร์นี้เบอร์นี้แต่ว่า เราคำนวณ tension ก่อนนะครับแล้วก็ไปเลือกโซ่ อ่าส่วนใหญ่ผมจะเจอแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ผมจะเจอแบบนี้คือขั้นตอนการออกแบบเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจาก จากขั้นตอน มาตรฐานของ procedure นะครับไม่ได้ออกมาจาก procedure ที่เป็นมาตรฐานนะฮะ เรา เห็นโจทย์ปุ๊บนะครับเห็นการบ้านปุ๊บก็ จัด calculate tension ปุ๊บนะฮะก็ไปเลือกโซ่ที่รองรับ tension นี้ได้อะไรประมาณนี้นะฮะก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าขั้นตอนที่ถูกต้องมันมันต้อง มาจากการ ขั้นตอนที่หนึ่งเรียงลงมานะครับ ทีนี้ข้อเก้านะครับหลังจากที่เรา calculate tension แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ chain size นะฮะ chain size นะฮะก็คือ chain size selection นะครับ ข้อสิบนะครับ ข้อสิบ นะฮะเราก็จะรู้ว่า มันไหวหรือเปล่านะครับ ก็คือ เช็ค allowable load of roller นะครับ เช็ค allowable load for roller นะครับ ก็คือ อ ผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีนะครับ ก็คือ load roller allowable check นะฮะ อ่า อันเนี้ยก็คือ หลังจากที่เรา cal tension นะครับ เลือก chain size นะครับแล้วนะครับ แล้วก็มาเช็คตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่จริงมันต้องเป็นสามเหลี่ยมเพื่อการตัดสินใจนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นสี่เหลี่ยมไว้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะบอกว่า อ่า เป็นขั้นตอนนะครับ อ่า อ่า ทีนี้ถ้ามัน ถ้ามัน yes นะครับ ถ้ามันผ่านนะครับ เนี่ย ถ้ามันโอเคนะครับ ถ้ามันใช้ได้นะครับ yes เนี่ยนะครับ ก็จะเช็ค attachment นะครับ เช็ค attachment load นะฮะ เช็ค load for attachment นะครับ อ่า เช็ค att นะ อ่า ผมย่อแล้วกันนะครับ attachment นะ load นะครับ อ่า มันต้องเช็คควบคู่กันนะครับ ถ้าเกิดว่า roller มันโอเคแล้วนะครับ attachment โอเคแล้วนะครับ เราก็ จบขั้นตอนนะครับ นี่ก็ ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด ก็คือ เช็คส่วนอื่นๆนะครับ other นะฮะ other requirement นะ อ่า อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า แต่ทีนี้ อ่า ถ้า ถ้ามัน no ล่ะนะครับ ถ้าตัวเนี้ยมันไม่โอเคนะ ถ้ามันไม่โอเคนะ นี่ผมย่อมาจากนี้ปึ๊บ มันขึ้นไปไหนนะครับ ถ้ามัน no นะครับ มันวิ่งทางนี้นะ อ่า ถ้ามัน no นะครับ อ่า มันก็ต้องมา เริ่มที่ข้อนี้นะครับ อ่า chain size ล่ะนะครับ chain size นะ เช็ค load แล้วนะครับ อ่า ถ้า chain size ถ้าตัวนี้ไม่ผ่านล่ะนะครับ ถ้า attachment ไม่ผ่านทำไงอีกนะครับ ก็มาที่เดิมนะครับ มาที่ขั้นตอนนี้ อันนี้คือ yes นะ ด้านล่างนะครับ อันนี้คือ no นะครับ ถ้าไม่ได้นะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนมาตรฐานนะครับ หรือว่าเป็น procedure นะครับ เป็น procedure นะฮะ อ่า เนี้ย เป็นตัวนี้นะ วันนี้นะครับ ตอน ตอนนี้นะครับ อ่า ตอนที่สามนะครับ อ่า อี พี นะ ให้เราจำไว้ว่า หนึ่ง นะครับ เราต้องตรวจสอบสเปคก่อนนะครับ ตรวจสอบสเปคก่อนว่าสายพานเส้นนี้ สายพาน chain เส้นนี้อ่ามันมันมีสเปคยังไงบ้างนะครับอ่ามันมีสเปคยังไงบ้าง สอง ก็คือชนิดของ conveyor เนี่ยเป็น chain จริงหรือเปล่านะครับอ่าถ้าเป็น chain จริงนะครับ ก็ต้องมาพิจารณา chain spec นะครับ ก็คือเลือกมามาเช็คโซ่นะครับ เช็คโซ่ยังไงนะครับ เช็คโซ่ว่าเป็น roller แบบไหนนะครับ มี pitch เท่าไหร่นะครับ มีฟันเท่าไหร่นะครับอ่าเช็คเพื่ออะไรนะครับอ่าเช็คเพื่อมาคำนวณ load ten อ่า load tension นะครับ เพื่อมาคำนวณ tension นะครับอ่าแล้วก็ยืนยันไซส์นะครับ ยืนยันไซส์แล้วก็เจาะจงเลือกว่าอ่า allowable ของโซ่เท่าไหร่ allowable ของอ่า attachment เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันใช่ก็คืออ่ายืนยันการผลิตยืนยันการซื้อของนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องกลับไปเลือกใหม่นะครับ อันนี้คือข้อขั้นตอนมาตรฐานของการอาออกแบบสายพานลำเลียงประเภท chain conveyor นะครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มทำการคำนวณนะครับ เริ่มทำเริ่มทำการออกแบบกันนะครับ ในตอนที่สี่นะครับ ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ